นะเสียงเพราะไหมครับผมก็ประมาณนี้ เอาเบิ้ลเครื่องหน่อย จบ รีวิวครับกับยันม่าตัว 45 แรงนะครับรุ่นเก่านี่ครับ อันนี้ก็จัดเป็นสเปคโขงซิ่งนะครับ โอ้โหเสียงค่อนข้างดังนะครับสเปคโขงซิ่งกรองเปียกนะครับผมก็พอสีทั้งใบอันนี้ขึ้นสดให้หน้างานลูกค้า ไม่มีโครงแบบนี้ด้วยก็อาจจะหลบเว้า ฝาข้างก็จะตัดเยอะหน่อยนะครับผม ฝาข้างตัดเยอะ
เวลาเปลี่ยนคลัตช์ เปลี่ยนคลัตช์เดียวก็
นี่ครับผม ก็มีตัดมีเว้ามีแหว่งนะครับผมเพราะว่ามันติดคานจริงๆนะครับติดตรงไหนตัดตรงนั้นนะครับผมทำง่ายๆครับผมลูกค้าง่ายช่างก็ง่ายนะครับ ก็มี ทำปั๊มให้ด้วยนะครับผมก็เมื่อวานนี้เกิดปัญหานะครับผมนี่ ตัวปรับน้ำมันปรับไปปรับมาแตกครับผมแล้วก็วิ่งครับวิ่งประมาณ 600-700 โลนะครับเพื่อไปร้านเราไปเอาอะไร นะครับผมเอาอะไรที่ตัวปั๊มให้ลูกค้านะครับ นี่แหละครับผมบางคันก็ทำง่ายๆบางคันก็ทำยากๆนะครับ ก็เมื่อวานนี้ วิ่งไปเช้ามาก็มาทำให้ลูกค้าครับก็เรียบร้อยนะครับผม อยากแรงอยากจบนี่ครับผมช่างก็อยากจบเหมือนกันแต่บางคันทำง่ายนะครับแต่บางคันก็ทำยากแต่สำหรับรุ่นยันม่านะครับผมรุ่นยันม่าเป็นรถรอบจัดอยู่แล้ว บางคันยอมรับว่าง่ายจริงๆแต่บางคันยอมรับยากจริงๆนะครับผม เมื่อวานนี้มาตั้งแต่บ่ายสองนะครับบ่ายสอง ยังไม่เสร็จเลยวันนี้จะเที่ยงแล้วครับผมก็ประมาณ1วันเต็มๆนะครับผมกับวิ่งกับร้าน ประมาณ700กิโลนะครับผมไปกลับ ก็มีกองเปียกด้วยนะครับผมกองเปียกตัวนี้ก็เป็นงานนอกนะครับผมงานนอก ไม่ใช่งานไทยนะครับผม ด้านบนก็เป็นแบบใบพัดนะครับ จุดนี้ก็เชื่อมยึดให้ลูกค้านะครับผม นะครับก็เป็นตัว45คันเก่าๆเลยครับผมรุ่นแรกๆเลยแหละผมว่า ยากเลยครับผม ครับนี่แหละครับเขาเรียกว่างานหยาบเป็นยังไงโพดหยาบไหม หยาบมากนะ <laughs> เราพูดว่างานหยาบเลยนะครับผมนี่ครับเราก็เดิน ให้ผ่านกองเดิมนะครับผม ก็จะทรงนี้เลย รีวิวนะครับผมหลังจากเราติดตั้งเทอร์โบเสร็จ ไปลองรถนะครับ ครับผม กับชุดเทอร์โบยันม่า45 โอ้โหช่างโพดก็มือใหม่นะครับผมอันนี้เกียร์อะไร อันนี้เกียร์อะไรเนี่ย31นะครับ31
เนี่ยเกียร์เนี่ยที่ใช้ไม่ได้แรงมันหมด
มันหมดแรงมันหมด
มันที่ได้ไม่ได้ครับ
มันจะไปได้ก็ไม่ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นเกียร์31ครับผมกับชุดเทอร์โบโขงซิ่งงานลุยนะครับผมจุดเด่นของเทอร์โบตัวนี้ก็คือ1ปัญหาเครื่องร้อนไม่ค่อยเจอนะครับผมยกเว้นรถคันนั้นมีปัญหาจริงๆนะครับผม จุดเด่นเลยแล้วก็2เรื่องแกนเทอร์โบใหญ่นะครับ3เป็นเทอร์โบใหม่นะครับผมใหม่ย้ำว่าใหม่เลยนะครับเป็นเทอร์โบประกอบ เทอร์โบประกอบก็คือเทอร์โบสร้างขึ้นเองนะครับตามสเปครถคันนั้นๆนะครับ อันนี้31นะครับผม ดินค่อนข้างเหนียวเลยนะครับผมอยู่ที่โคราชนะครับผมโคราชบ้านเอง ครับ ก็เมื่อวานนี้งานหยาบนะครับผมงานหยาบหยาบจริงๆเลยเรื่องปั๊มนะครับตามที่รีวิวไปให้ดูเลย โอ้โหเจอบางคันคันง่ายนะครับเจอบางคันคันยากนะฮะ ยากก็ยากจริงๆช่างโพดก็ยัดแต่31อย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่า31จะไปได้ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันหนืดๆเหมือนจะไป มันต้องแบบแห้งๆถึงจะไปได้ นะครับผม กับเจ้ายันม่า45แรงครับผม รุ่นนี้45โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปั๊มนะครับเรื่องความร้อนก็น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับรุ่นนี้เพราะว่ารถค่อนข้างเก่าเลยนะครับผมอย่างนั้นการเลือกเทอร์โบ ก็คือเลือกให้มันจบนะครับแพงหน่อยแต่อยากให้จบ นะ นี่ก็เป็นโขงซิ่งนะครับผม เสียงวิดหวานนะครับผมไม่ใช่โบ VGS นะครับผม เพราะว่าจุดเด่นของ VGS ก็คือหลายๆคนคงทราบกันดีก็คือเรื่องบูทมาเร็ว แต่จุดเสียก็คือบางทีมาเร็วเกินมันอาจจะไม่ดี ต่อเครื่องยนต์อาจจะทำให้เครื่องร้อนนะครับผมสำหรับคนที่งานลุยนะครับ ลักษณะของเทอร์โบโขงซิ่ง ก็คือ ขับเหมือนอารมณ์เทอร์โบเล็กเลยครับประหยัดน้ำมันเหมือนเทอร์โบเล็กเพราะว่า boost ไม่เยอะ2-3 ปอนด์แต่ถ้ากดคันเร่งอะครับ5 6 7 8 มีแน่นอนนะครับผมก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับผมสำหรับโขงซิ่ง ไม่รู้ผู้ชมได้ยินเสียงกันไหมหวานนะครับผมเสียงนี้ ส่วนเสียงหอนเสียงคู่ก็โดยธรรมชาตินะครับผมอาจจะไม่แรงเหมือนโบแปรผันหรือ VGS ให้ช่างโพดเปิดงานก่อนนะครับช่างโพดบอกว่าเหนียวแหงเหนียวแหง นอกจากอะไรเหนียวแหง <laughs> นะครับ ให้ผู้ชมตั้งใจฟังเสียงดีๆนะครับผมการดูคลิปต้องดูในระยะไกลๆด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าเราดูใกล้อาจจะไม่ได้ยินเสียงที่สมจริงนะครับผมวันนี้แดดค่อนข้างร้อนเลย โอ้โห31นี่ ไถช้าๆหน่อยครับ ดินสาดไม่สวยเลยต้องช้าๆกว่านี้นะครับใจเย็นๆรถเครื่องมันแรงอยู่แล้ว โอ้โหเป็นยังไงเสียง นะเดี๋ยวผมยืนให้ดูเสียงตอนยกคันเร่งท้ายงานนะครับ นี่ช่างยืนไกลมากนะครับ อยากให้ผู้ชมได้ยินเสียง นี่เป็นโครงซิ่งสเปคที่1นะครับผมเพราะช่างทำออกมาหลายสเปคนะ ดูรอบเครื่องกันหน่อยครับ31วันนี้อุณหภูมิค่อนข้างร้อนเลยนะครับผมเราจะได้ดูประสิทธิภาพของเทอร์โบเราด้วยนะครับ งานจริงต้องร้อนอย่างนี้นะครับผม เทอร์โบร้อนเครื่องร้อนโอ้โหไปไม่ไหวแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องเลือกใช้นะครับเกียร์ เดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวลงก่อน นะกับอุณหภูมิ โอ้โหวันนี้น่าจะร้อนมากนะครับผม ไหนช่างโพดจะลอง31เลยเหรอดันไหวเปล่า ยันมาตัว45แรงนะครับผม โอ้โห31สุดยอด โอ้โหสุดๆนะฮะผม31 นะเสียง เดี๋ยวให้ช่างโพดลองเดี๋ยวจะให้เจ้าของรถลองบ้างนะครับผม โอ้โหอุตส่าห์มาทำตั้ง 2-3 วันนะ เป็นยังไงครับ 31 เอาใจสำหรับคนรักยันม่าหน่อยครับผม ผมบอกเลยว่าแพงเอาแพงให้จบนะครับสำหรับชุดนี้ช่างมารวมติดตั้งด้วยจูนรถให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาเกือบ20 กว่าคันนะครับรอติดตามคลิปต่อไปด้วย โอ้โหไม่มีหมดนะครับผม31โอ้โหแรงจริงๆนะครับ สมราคานะครับผมสมราคา ก็อีกครั้งนะครับผมสเปคนี้เป็นเทอร์โบโขงซิ่งนะครับจุดเด่นก็คือ 1 เรื่องความร้อนไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็เรื่อง งานลุยไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าแกนเทอร์โบอ้วน เสียงเพราะไหมครับผมก็ประมาณนี้ เอาเบิ้ลเครื่องหน่อย โอเคนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กเทอร์โบด้วยนะครับผม ส่งงานนะครับ